สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ วันนี้มีส่งลูกหมู9ตัวนะครับพี่น้องครับ นะครับ ก่อนไปเราก็ฉีดยาบำรุงให้ซะก่อนนะครับ เพื่อการ ลูกหมูบ่เพลียนะครับ ยาบำรุงก็เป็นยาคาโตซานนะครับพี่น้องครับ นี่ครับจับทีละตัว ก็มื้อนี้มี ผู้มาซอยนะครับเขาพอเรามา จับขึ้นรถให้นะครับ นี่มี9ตัวนะครับพี่น้อง ไปบ้าน น้องแปลกนะครับอยู่เขตอำเภอบุณฑริกนะครับ
คนกับหมู
เราจะบ่ย้ายหมูข้าม
แข่งกัน
จังหวัดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ10ตัวโอ้ย9ตัวนะครับขออภัยครับพี่น้องครับ9ตัวสวยๆเลยครับ นี่ครับก่อนจะไปเราก็ต้องมีการคลุมผ้าก่อนนะครับ คลุมผ้าสแลนนะครับเพื่อการบ่ให้ ลมปะทะกับลูกหมูโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเขาจะ เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมี บังลมให้เขา แล้วก็มีอาหารนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีอาหารเราก็ แบ่งให้เพิ่นไปใช้นะครับ ผมบ่ได้ขายอาหารหมูนะครับแต่ว่าพอมีก็แบ่งกันไปใช้นะครับ เอาขึ้นรถให้เพิ่นนำ ไป เราก็มีเบี้ยทุเรียนเพิ่นสั่งเบี้ยทุเรียน2เบี้ยนะครับ เป็นของแม่นะครับแม่เพิ่นขายเบี้ยทุเรียนนำนะครับ ครับผม พร้อมเดินทางนะครับ ไปกันนะครับ ระหว่างทางเราก็ จะออกจากคอกหมูเรา ตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกนะครับนี่ฮอด ครึ่งทางแล้วครับ ระหว่างทางไปก็จะมีเส้นทางนะครับใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ทางเข้าคอกเพิ่นนะครับจะทางซ้ายมือก็จะเป็นป่าวัดนะครับ เป็นดง นี่ข้างนี้ก็จะเป็นป่ามัน ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นป่าวัดนะครับ นี่ก็จะถึงแล้วครับนี่ครับ ถึงคอกเพิ่นแล้วครับ เข้าไปก็จะเป็นสวนยางนะครับเพิ่นเลี้ยงหมูในสวนยางนะครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆทาง ก็จะแคบๆแน่ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดต้นยางออกเนาะครับ ฟ้าบ่มีเลย
อันนี้สิยากหยังล่ะ เพิ่นให้คนมาตัดก็บ่ยากได๋
ครับ เดี๋ยวเบิ่งปีหน้าปีใดนี่เนาะ
ครับ พาไปชมหมูนะครับ นี่ครับ มีน้ำ น้องสานะครับ ก็จะเป็นดง เป็นป่าเป็นดงครับ แถวนี้เป็นป่าเห็ดครับ น่าสิเห็ดออกดีอยู่ เป็นน้ำหนองนะครับ ไฟฟ้าเข้าบ่ถึงนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ผสมน้ำเชื้อผมบ่
แม่น
มัน บาดนี้เคยได้ลูกมันแล้วบ่
ได้แล้วตัวหนึ่งนั่น เหลือตัวเดียวเพิ่นจ่งไว้
โอ้
อยู่เพิ่นอยู่ นี่คอกสด
แต่รอบนี้ผสมน้ำเชื้อผมคือกันแม่นบ่
แม่น น้ำเชื้อ
ตัวนี้ล่ะครับ
แต่นี่น้ำเชื้อบุญทลิก
โอ้
เดี๋ยวมาสองหลอดบาดมันลงบาดนี่
ครับ
บ่ มันบ่แม่นลงหรอก มันสมบ่ได้ มื้อรุ่นมาพัดคืนบาดบ่ได้เอาน้ำเชื้อไว้นั่นนะ
โอ้ย แช่ตู้ไว้ก่อนครับคันบ่มั่นใจ
โอ้ย ยังว่า เสียเงินซื้อน้ำเชื้ออีก
เอาผ้าเฮาพันไว้หนาๆ จักหน่อย เฮาก็เอาใส่ช่องฟรีซ โอ้ ช่องอันนั้น ช่องผักไว้
กินนั่น
ใส่ช่องผักไว้ คันบ่ทันมั่นใจนะครับ เสียดายเนาะ ได้ซื้อสองรอบ
ได้ซื้อสองรอบเนาะ โอ้ อยู่บ้านโนนแดงล่ะ ไปเอาอยู่บุญทลิก ก็เลยสั่งเพิ่นเอามาให้นะ
โอ้ ตัวนี้เพิ่นเลี้ยงสองเจ้านะครับ แต่ว่าหมูพ่อแม่เดียวกัน สี่ตัว ตัวนี้อันลูกน้ำเชื้อผมบ่พ่อนี่ เชื้อมาแต่ไสครับ
แล้วนี่ว่าจำบ่ได้
นี่ครับ หมูขุนเพิ่นเด้อครับ
นี่ลูกตัวแดง ลูกแดง
แม่นน้ำเชื้อ
เจ้า
มานำผมอยู่บ่
ของบุญทลิกก็บ่ฮู้คือกัน ผมบ่ได้จำคือกัน
ตัวนี้น่าสิเป็นน้ำเชื้อผม เพราะว่าอยู่บุญทลิกน่าสิเป็นบ่แดงแบบนี้ครับ น่าสิเป็นสีขาว
เวลาเขานะคือกันนะ ตอนนั้นบ่ฮู้คือกัน จำบ่ได้ บ่ได้อันนั้น
อยู่บุญทลิกเพิ่นมีแต่พ่อขาวครับ
แม่นอยู่
เป็น
นั่นลูกมันเหลือตัวเดียวเพิ่นจ่งไว้ของหมู
ตัวนี้จะเป็นน้ำเชื้อพ่อแดงเฮานะครับ
พ่อดูหลอกเฮา ไว้มันก็ โอ้ย ยังใหญ่กว่านี้อยู่ ตัวผมว่าจะเอาไว้นะ
เพิ่นสิเฮ็ด เอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ
แม่น เพิ่นสิเฮ็ดพันธุ์
สมขาวเด้อพ่อบัดนี้
สมขาวบ่
สมพ่อขาวครับ
สิบอกเพิ่น
เอาไว้ เพราะว่าถ้าผสมพ่อแดงมันสิเป็นพ่อมันนะ
เฮ็ดเตรียมว่าสิบังไม้เฮ็ดคอกนี่อีกจักคอกหนึ่ง คอกเลี้ยงบ่มีของเพิ่นมันได้
สมขาวได้อยู่ครับ ดูหรอก
ฟังเบิ่งไป
เรียนแล้ว
โอ้ยแม่นว่า
จ้า
อยู่บ้านใหม่เลยไปอยู่บ้านใหม่เลย
บ้านใหม่เด้อลูกเด้ออยู่บ้านใหม่เด้อลูกเด้อ บ้านใหม่เด้อลูกเด้อ เออ เอออยู่บ้านใหม่เด้อลูกเด้อ
อยู่บ้านใหม่เลยนะคะไปอยู่บ้านใหม่เลย
เออเออบ้านใหม่เด้อครับ ไป เด้อข่าวกินของยายเด้อลูกเด้อ
อย่าปากลูกอย่าปากเขาสิได้ยินอย่าปาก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 เลยอย่าปากเขาสิได้ยิน
แต่ว่าเขาก็เขาทั้งในทั้งเทิงทั้งบ้าน
นี่สิเข้าไป
เป็น
กันเหนียว
แล้วเราที่เขาไปเอาใบใหม่ออก อาหารหมูบ่เลยกิน
ถ้าสมมุติว่ามันถ่ายเหลวก็ลดอาหารลงเด้อพ่ออย่าฟ้าวให้มันเข้าหลายแรงครับ
มันเป็นจังไดก็สิได้โทรถามล่ะผู้
ครับครับบ่ยากโทรหาโลดครับ
ครับ
เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นหิวเนาะ
ครับ
เพิ่นหิวเพิ่นยังบ่ได้กิน
อ่า
ครับพี่น้องครับส่งเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ ครับ ออกไปทางเก่านะครับใบยางก็ หมดแล้วครับ
คุณพ่อใหญ่มาหยังคุณ
ไปกันครับกลับบ้านนะครับ
ใหญ่ใหญ่พ่อใหญ่มาหยัง
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ
หยังหยัง
ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
หยังหยัง
สวัสดีครับ
บ่อยู่ดอก มามามา มามามา เออก็ทางเนาะ แล้วว่าสิให้เข้าพี่ละ